ยิวสามีเจนนี่ปลงผมเตรียมเข้าพิธีอุปสมบทแฟนๆร่วมอนุโมทนาบุญเตรียมเข้าสู่ร่มกาสาวพัสแล้วสำหรับยิว ฉัตรมงคล สมแก้วสามีของนักร้องสาวเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นหลังเจ้าตัวเข้าพิธีปลงผมเมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2567 ที่ผ่านมาเพื่อเตรียมเข้าพิธีอุปสมบทในวันที่ 30 มิถุนายน 2567 ณ วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยใน Facebook ส่วนตัวของยิว ฉัตรมงคลได้โพสต์ภาพบรรยากาศขณะเข้าพิธีปลงผมพร้อมทั้งเขียนแคปชั่นกราบลาอุปสมบทและเตรียมหันหลังให้ทางโลกหันหน้าเข้าทางธรรมอนุโมทนาบุญสาธุรับส่วนบุญกันนะครับทุกท่านอีกทั้งโพสต์คลิปครอบครัวหลังทำพิธีปลงผมเขียนข้อความว่าเมื่อผมบวชและใส่อีโมจิขำน้ำตาไหลซึ่งเป็นคลิปที่เจนนี่อุ้มน้องยูจินลูกสาวเต้นไปตามจังหวะเพลง โดยเจนนี่ได้โพสต์ภาพกำลังทำพิธีปลงผมสามีพร้อมเขียนข้อความว่าอนุโมทนาสาธุนาคยิวแอดมูชัยนิวและได้อุ้มลูกสาวน้องยูจินมาร่วมพิธีด้วยท่ามกลางแฟนมายมกเข้ามาคอมเมนต์ร่วมอนุโมทนาบุญ โดยได้แจ้งกำหนดการจัดงานคร่าวๆเอาไว้ว่า 28 มิถุนายนรับชมหนังตะลุงน้องเดี่ยวช่วงค่ำ 29 มิถุนายนเลี้ยงตลอดวันการแสดงมโนราและวงเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น สถานที่ร้านอาหารวังร่มเมืองน้ำตกโตนงาช้างอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา และวันที่ 30 มิถุนายนเข้าพิธีอุปสมบทอ่านข่าวในขณะที่เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นได้โพสต์ภาพลงในแฟนเพจพร้อมทั้งเขียนแคปชั่นอนุโมทนาสาธุนาคยิว อีกทั้งยังโพสต์ภาพครอบครัวพร้อมหน้าหลังมาร่วมพิธีเขียนข้อความยูจินว่าป้าไม่มีผมงายูกลัว ซึ่งหลังจากที่แฟนๆทราบข่าวต่างก็มาร่วมอนุโมทนาบุญเป็นจำนวนมาก บันเทิงไทยรัฐออนไลน์ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะคลิกเพื่ออ่านข่าวบันเทิงเพิ่มเติม